เอาละจอร์ดมาแล้ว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 เริ่มเลยจอร์ดมาแล้ว ก็จะบอกเลยทุกคนนะฮะว่าวันนี้ ป๋าหน่อยป๋านิดนึง ก็มันต้องมีบ้างอะแหละ feel ป๋าๆนะเข้าใจป่ะ ที่จะมาแบบ อัดโชว์น้องๆน้องหูครับหลังจากที่ผมเล่นทุนร้อยทุนเด็กๆขำๆมานานแล้วนะวันนี้ผมขอใส่เต็ม 1,000 บาทครับ ทำเท่นิดนึงขอทำเท่นิดนึง ขอซีนหน่อยขอซีนหน่อยฮะ ดูกันซิว่าวันนี้นะครับ 1,000 บาทจะไหวหรือเปล่านะ มาพันเนี่ยผมกะหวังว่าหมื่นกว่าบาทแน่นอนวันนี้โอ้โหหวังสูงเกินเอาจริงๆได้สัก 3,000 ก็เท่แล้วครับวันนี้แต่ว่าถ้าได้หมื่นก็คือ happy แน่นอน โอ้เสียดายอยากเพิ่มไปจังเป็น10 บาทนี่มันตลกขบขันไปหน่อยปะ โอ้ยเพลงอย่างมันอะเกมใหม่นะเกมใหม่นะ จอยจะไม่เคยเล่นในเกมนี้แต่ว่า ลองถามว่าเคยลองเล่นไหมเคยเข้าไปเช็คเฉยๆนะไม่ได้แบบนั่งเล่นจริงจังแค่ลองไปปั่นๆดูว่าเอ้ยมันบวกปะ แต่ว่าก็เฉยๆนะครับไม่ได้อะไรมากมายแต่ว่าเกมใหม่แบบนี้จะไม่พลาดได้ยังไงที่จะต้องเกาะกระแสผมไม่พลาดอยู่แล้วละสิ 1,200 บาทแล้วตอนนี้ฮะทุกคน เดี๋ยวรอดูนะว่าวันนี้จะสามารถ ถีบตัวเองขึ้นไปได้สูงแค่ไหนผมคาดหวังไว้อย่างมากว่า 1,000 เนี่ยมันต้องว้าวนะครับถ้าพันไม่ว้าวเนี่ยก็คือไม่ไหวแล้วนะ1,000ตรงนี้ต้องว้าวเนาะต้องว้าวเท่านั้นบอกเลยไม่งั้นคนดูผิดหวังตัวเองก็ผิดหวังครับผมเองก็คงจะผิดหวังน่าดูนะ เขาก่อนเราอะไรเป็นนักมวยไทยป่ะมวยไทยก็คือหวือหวาแล้วนะ วันนี้ก็ขอสักหน่อยกับนี่นะ ไอ้ cover นะครับสาวเขียวของเรา โอ้ชัดเจนโอ้ โหเมื่อกี้ผมไปกด แท็บจอมันสลับจอเลย มันเห็นเลยบอกว่าในคลิปเดี๋ยวผมไปดูในตอนตัดเอาก็แล้วกันครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร bet 50ไปเลย แรงๆหน่อยอ่ะนั่นแน่ละเข้าเลยครับ ขอแน่นๆได้ไหมขอแน่นๆได้ไหม มีไหมแน่นๆอ่ะขอแบบบอกปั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 กอ่ะ ดุบๆอ่ะ เฉยๆจัดเลย เฉยๆจัดๆเลย เฉยเกิน นิ่งไปแล้ว ถ้ามันจะนิ่งขนาดนี้คือ เจ็บปวดแล้วนะ เฮ้ยยังไม่ได้เลยนะอันนี้คือยังไม่แตกสักบาทเลยนะครับทุกคนนะ แปลกมากครับปกติไม่น่าขนาดนี้นะเฮ้ยเอา อะไรอะ ฮะ โบ๊ะ ปะ ปื้อเข้าไป ไหวปะเนี่ยกูถามจริง ผมเอามา1,000ผมกะเท่นะวันนี้นะ สงสัยจะไม่ได้เท่แล้วครับ ถ้าจะหล่อแล้วเนี่ยฮะ โหแล้วดูตัวคูณไม่เข้าเลยให้ตายเถอะนี่เบ็ด50ทำตลกไปได้ จะบ้าหรือเปล่า ตัวคูณต้องเข้า โอเคคูณ5ยังดียังดีที่มีตัวคูณนะไม่มีตัวคูณมันจะง่อยมากทุกคนเลย ต่อให้เราได้หน้าที่มันจ่ายเยอะก็จริงนะแต่ถ้าตัวคูณไม่ได้ก็มันแย่ครับ บวกน้อยอยู่ดีนะฮะ โอ้ไม่ไหวว่ะผม bet 100เลยจบ bet 100ตรงนี้ขอตัดสินเลย bet 100แตก60เอามึงเชื่อเขาไหมล่ะ ขอผมเทบ้างเถอะ โอ้โห30 บาทเอา ออกมาหน่อยเฮ้ยเอา โอ้เอา นี่กด bet 100แบบตึงๆตอนนี้หน้าตึงละ หน้ากูตึงละ ดูจากสภาพวันนี้ไม่น่ารอดทุกคนเลย ผมไม่หวังเลยผมว่าวันนี้แม่งไม่มาจริงว่ะเกมนี้ เกมใหม่แท้ๆอะไรเนาะ ไหวปะนี่ ไหวปะนี่สภาพแบบนี้ฮะ ไม่ไหวก็อย่าฝืนเลยจริงๆ อ่าฮะนั่นแหละสวบ สวบซาบ เสือบ โห ผมไม่ไปต่อนะถ้าคือจบรอบนี้แล้วไม่ได้อะไรผมก็พอแล้วครับไม่เอาแล้วไม่เล่นเลยฮะ เกมใหม่อะไรของมันวะ เฮ้ย มั่วละมั่วละอันนี้มั่วละ มั่วเกินละ มั่วไป มั่วไปหน่อยเปล่าพี่ ปังปามหุ้ยโอเค แต่มันมาตอนกูได้แค่10 บาทไอสัตว์ อย่างเรากูได้กลับ1,000เท่าเดิมมันก็ได้ก็ยังดีวะ มันจ่ายค่าเสียเวลาให้เรา70 บาทตรงนี้นะ เล่นทำไมเนี่ย นี่กูไม่เล่นเพื่ออะไรเนี่ยถามจริงๆ กูถามจริง อ๋อ รู้แล้วว่าเล่นทำไม ชัดเจนแล้วครับ ชัดเจนแล้วไม้สุดท้ายจังหวะสุดท้ายกำลังถอดใจแล้วได้พอดี 2,000 หลังจากที่นั่งซึมมาตั้งนานตอนนี้ 2,400 แตกเต็มเต็ม <laughs> ดีจริงๆ ขอบคุณมากนะที่มึงยังให้แม่งกูจะด่าสาบส่งมึงละดีมากครับทุกคนมันให้ผมยังให้ผมปิดท้ายนะไม่เสียหน้าที่กด bet 100เอามา 1,000 บาทวันนี้โชว์ไปได้มา 2,000 ก็ถือว่าโอเคกำไรเนาะๆแน่นๆ ความจริงน่าจะได้เยอะกว่านี้นะอุตส่าห์เอามาตั้ง 2,000 นะเว้ยเฮ้ยเอ้ยเอามาตั้ง 1,100 นะ เสียหน้าหมดเลยเว้ยแต่ว่ายังได้ตังค์ยังดีที่ไม่เจ๊งนะทุกคนนะเอาไม่ว่าถ้าใครอยากลองเล่นก็ไปลองกันเองนะครับผมว่าผมพอพักเกมใหม่ไว้ก่อนเอาไว้คราวหลังค่อยมาเล่นแม่งแล้วกันวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับช่องจ๊อดหลังวัดแล้วไปเจอกันในคลิปต่อไปเจอกันครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะอย่าลืมกดลิงก์โอเคปะ ถ้าอยากเล่นกดลิงก์ไม่อยากเล่นกดไลค์เป็นไง